นี่ครับ อ่ะเราลองถือนี่
เกร็งไว้นะคะ อีกข้างหนึ่ง
ลองถือ เก่งไว้
เกร็งไว้เหมือนเดิมค่ะ พี่หน่องรู้สึกอะไรไหม
อ่ะให้ลองให้ลองพี่น้องรู้สึกยังไง
รู้สึกตรงนี้หนัก
อ่ะโอเคให้เฮียลองทำนะ
อืม รู้สึกทำไมต้านได้ใช่ไหม
ใช่ใช่รู้สึก
อ่ะลองดู
เออ
มันจะแบบ
ลองดู
อ่า
อ่ะจริงจริง
ให้ดันขึ้น
ดันขึ้นครับอ่า
พี่หน่องเป็นคนต้าน โอเคค่ะ
อ่า โอเคแล้วพี่น้องถือครับ แล้วเฮียก็เหมือนเดิมครับ
เออแน่นขึ้นเยอะเลย ถ้าทำเอง
โอเคค่ะ กดลงไปแนวตั้งฉากค่ะแนวฉากกดลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็หงายเงิบแล้วค่ะ
เอาละครับ
ผมยืนเฉยๆครับ
อีกรอบหนึ่งครับ
อ่า โอเคนะคะ
มันเหมือนพอ
อ่ะแก้วใหม่
ทีนี้เรามาดื่มนะคะดื่มน้ำ
ขออนุญาต
สมุนไพรคาวตองกันนี้เราแบบว่าทดสอบกันแบบสดๆเลยนะคะคุณธนาฟ้าประทานพรนะคะ ก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะในวันนี้นะก็มาสดๆนะคะรวมทั้งเฮียด้วย <laughs> ทุกคนสดมาก เราก็เพิ่งจะรู้เมื่อคืนนี้นะคะ
โอเคครับ
รู้ เมื่อคืนนี้
ค่ะว่าให้ทำแบบนี้
โดยที่ท่านเป็นคน
มาบอกค่ะ
มาบอก
ค่ะ เอาเลยค่ะ หนึ่งสองสามฮึบ
โอ้
โห
เกิดอะไรขึ้น
ผมก็ยืนเฉยๆนะผมก็ยืนเฉย
แรงเหมือนเดิม
เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะพี่หน้องเอาสุดตัวเลย
แรงเหมือนเดิม
เอาแบบสุดแรงของพี่อะ
โอ้ย อื้อหือ
เอาแบบสุดแรงของพี่อะ
ฮึบ เอาเลยค่ะ
โอ้
ฮึบโอ้ย
ย
เออแน่น
โอ้ยแน่นมากโอ้ยป๋า